เรียนถามหลวงปู่ว่า
เรื่องขั้นนะ
ไป เนี่ยพอดอกเดินไม่ไหวเลยเรียกหลวงปู่เลยนะ สิ่งที่เราเห็นภาพ อนาคตของตัวเองในขณะที่นั่งสมาธินั้นน่ะ เป็นความจริงหรือเปล่าหรือไม่เจ้าคะ
ไอ้นี่ถามนี่ไม่ถูกหรอก
พวกถามยังไงนะเนี่ย
ไอ้การเห็นอนาคตของตัวเองจิตสะอาดพอไหมละเอียดพอไหมใช่ไหม
อ๋อ
แต่ความจริงเวลานั้นถ้าจิตไม่มีกังวลก็ถือว่าใช่
กราบกราบ
อันนี้สิแต่เวลานั้นถ้าใจยึดพระเป็นอารมณ์นะ
กราบกราบ
ถ้าใจดีให้นึกถามพระพุทธเจ้าตรงจะไม่ผิด
อ๋อ
ถ้าไม่ยึดพระพุทธเจ้าผิดพลาดฉันเคยใช้แล้วนะ
หลวงพ่อเคยมีผิดมีพลาดกันเหรอ
นัด ในตอนต้นๆนะ
กราบกราบ
ถ้าอนาคตใกล้ๆแค่3 เดือน
อ๋อ
ถามได้ว่าไอ้เหตุพิเศษที่ว่าไม่ใช่ปกตินะ
กราบกราบ
จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็จบ ถ้าจับภาพพุทธเจ้าเป็นประธานเนี่ยคำว่าถามพระเจ้าไม่ต้องไปถามพระนิพพานหรอก
อ๋อ
จับภาพพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบใจบูชาใช่ไหม
กราบกราบ
นึกถึงเห็นภาพพุทธรูปแล้วก็นึกถาม ว่าวันไหนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เมื่อเกิดความรู้สึกขึ้นก็จบ ไม่ผิดเลย
โอ้
ถึงวันนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆต่อมาเอาใหม่
กราบกราบ เอายังไงครับหลวงพ่อ
ทีหลัง 3 เดือนเหมือนกันไม่นึกถามพระเจ้าต้องการอารมณ์รู้ตนเอง
อ๋อ
มันถูกบ้างเฉียดบ้าง เฉียดมากกว่าถูกตรง
ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้นะ
ก็ใจเรามันแฝงไม่แน่นอน
อ๋อ
ซึ่งถ้าอยากจะรู้อะไรให้นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าก่อนพุทธรูปก็ได้นะ
กราบกราบกราบ
ทำจิตละเอียดกำจัดนิวรณ์ให้สลายตัวไปใจผ่องใส แล้วก็หาเอาความรู้สึกจากตอนนั้นจะไม่ผิด
อ๋อ กราบกราบอ๋อนี่ก็ตกลงว่าต้องยึดพุทธังสรณังคฉามิพุทธรูปเป็นที่พึ่งไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่